สวัสดีครับวิหาร ชาแนลนะครับเด้อ วันนี้มา ถ่ายรูป อัดวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องครับ ผมล้างบ่อปลาดุกพี่น้องครับมึงนึงนี่ล้างเสร็จแล้วกดผิดพี่น้องครับ กดท้ายวิดีโอผิด มันบ่ติดพี่น้องครับ เลยเฮ็ดใหม่ เลยมาถ่ายตอนล้างเสร็จแล้วเติมน้ำลงไปแล้วให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องครับ พี่น้องก็อย่าว่ากันเด้อ มือไม้หัดเฮ็ดพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับ เรื่องเรื่องมาได้ สองเดือนก็เกือบสามเดือนแล้วพี่น้อง เอาไปต้มป่นแน่ สองสามตัวพี่น้อง มีพี่น้องบ้านใกล้ๆเพิ่นมาซื้อก็ขายพี่น้องเพิ่นมาซื้อซื้อบ่หลายครับซื้อทีละตัวสองตัวพี่น้อง อยากพี่น้องมาขอก็ให้ คุณพี่น้องมาขอก็ให้พี่น้อง นี่นะพี่น้อง นี่นี่ล้างเสร็จแล้ว ล้างเสร็จแล้ว เลยถ่ายไหมพี่น้องเบิ่งเบิ่งนึงถ่ายแล้วกดผิดพี่น้อง มันบ่ติด เลยถ่ายขึ้นมาใหม่ นี่นะพี่น้องครับ วิหาร ชาแนลก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วิหาร ชาแนลขอบคุณหลายๆครับ ที่ ชื่นชมมาว่าวิหาร ชาแนลผูกเหล็กสวยงามขอขอบคุณหลายๆครับ เนี่ยครับบ่มีอย่างไรครับพี่น้องครับ ขอบคุณด้วยความจริงใจด้วยพี่น้องเด้อ วิหาร ชาแนลก็สิเฮ็ดต่อไปพี่น้องพัฒนาไปเรื่อยๆ ข้างกันนี่ก็เป็นบ่อหอยเชอรี่พี่น้องเลี้ยงหอยเชอรี่ไว้ นี่แม่พันธุ์พี่น้องแม่พันธุ์ แม่พันธุ์ผมเอาไว้สี่หน่วยบ่แม่พันธุ์ สี่ตัว นี่ออกลูกมาแล้วพี่น้อง มันออกลูกมาแล้วนะนี่ลูกมันรุ่นแรกพี่น้อง นี่รุ่นแรก รุ่นสองนะที่มีแล้วพี่น้องรุ่นสองมีแล้ว เดี๋ยวสิเอารุ่นสองให้พี่น้องเบิ้ง นี่รุ่นแรกกับรุ่นสองพี่น้อง ตัวนี้รุ่นแรกตัวนี้รุ่นที่สอง นี่แหละพี่น้องผมเอานี่ได้พี่น้องเอานี่ให้มันกิน ผักคะน้า ผักคะน้าผักกวางตุ้งพี่น้อง การผักคะน้าแก่ๆพี่น้อง เอามาเลี้ยง พอได้กินพี่น้อง ไอ้นี่แต่ปลาดุกเดียวพี่น้องไม่ได้ไปซื้อเขา อยากกิน เฮ็ดหยังกินก็เอามาต้ม มาตำป่นมาลาบก็ได้พี่น้องครับ นี่ผมก็เพาะ ตอมังนาวไว้ยังไม่ได้ลงดินพี่น้องนะ เดี๋ยวใกล้ๆหน้าฝนหมดแล้วก็จะลงดิน นี่ลงกระถางไว้ ลงกระถางไว้ บ่อนี้ผมเลี้ยงปลาสวยงามไว้พี่น้อง พี่น้องครับขอจบคลิปสำนี้นะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามวิหาร Channel นะ ขอบคุณหลายๆครับที่กดเป็นแรงใจวิหาร Channel เด้อ ไปละครับพี่น้องครับสวัสดีครับ